วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสี น้ำเงินตัวนี้นะครับวันนี้ก็เลย ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับก็มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเผื่อมีท่านใดนะครับที่กำลังจะออกรถนะก็สามารถเอาราคานี้ไปดูได้นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็ก ตัวท็อปนะฮะตัวลายใหม่นะครับปี สองพัน ยี่สิบสาม นะฮะนี่ฮะ วันนี้ก็ลองเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ สีนี้ขายดีมากนะครับสำหรับสีน้ำเงินตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงนะครับแล้วก็สีดำแดงนะครับแล้วก็สีใหม่ก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับตัวนั้นเป็น ตัวเดียวนะครับที่เป็นเบาะแดงนะครับสำหรับสีขาวแดงนะครับนี่ฮะ เพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงนะครับกับลายใหม่ฮะเป็นไงบ้างนะครับกระแสตอบรับเป็นไงบ้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะถ้าใครว่าสวยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าใครว่า ไม่สวยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เกจ์น้ำมันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางนะฮะก็จะจะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วก็เกียร์สี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะฮะ นี่ฮะ ก็คือถ้าติดไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ นี่ฮะนี่ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ นี่ ก็คือไมล์แบบนี้ก็จะดูง่ายนะครับแต่ถ้าตัวดิจิตอลนะฮะก็จะเป็นกรอบสีดำตรงนี้นะครับ ก็เวลาคนมีอายุนิดหนึ่งก็จะมองยากนะครับเพราะว่าเกจ์น้ำมันระยะทางจะอยู่ในนี้นะครับจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะดูง่ายนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับเพราะว่า ตัวดิจิตอลนี่ยังไม่มานะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็จะเป็นแค่ลายแล้วก็สีนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะ สีน้ำเงินนะก็จะมี สีน้ำเงินนะสีน้ำเงินแล้วก็สีดำออกด้านๆตรงนี้นะฮะส่วนตัวนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าแล้วก็กันลายนะครับเนี่ย ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับผมนะ สวยมากนะครับส่วนไฟหน้าก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ก็เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ชอบ ใส่ของข้างหน้านะใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยตะกร้าหน้าแท้นะครับใบละสองร้อยหกบาทนะครับผมนะฮะ ส่วนกันลายนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นกันลายแท้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อันละ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับสำหรับ กันลายนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือราคาโปรโมชั่นนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบโซ่นะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับแล้วก็เป็นโช้คคู่นะฮะโช้คก็จะเป็นโช้คสีดำนะตัวนี้ขนาดยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ขนาดยางอยู่ที่แปดสิบนะฮะทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะสีดำออกด้านๆนะฮะแล้วก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับยังไม่เป็นยางเรเดียนนะฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์วนสี่ระดับนะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะฮะเวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ นี่ฮะสวยนะครับตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะไฟท้าย ไฟท้ายแบบธรรมดานะครับแบบหลอดแบบมีไส้นะฮะเวลาขาดก็ ถอดเปลี่ยนได้นะครับหลอดหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะฮะหลอดของแท้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับลายใหม่นะครับก็จะเป็นตัว สีน้ำเงินนะฮะนี่ฮะก็จะเป็นตัว ตัว อาร์ นะครับข้างหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้รถผลิตวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับทุกวันนี้นะ Honda เขาก็จะบอกนะครับว่ารถที่เราซื้อนี่ผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับเดือนอะไรนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้สบายใจนะครับว่า รถที่เราซื้อนี่ไม่ค้างสต็อกนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ ก็มีอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่าชอบสีอะไรนะครับ เนี่ยสวยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องเงียบนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นฝั่งจานไฟนะฮะ อันนี้คือติดเครื่องแล้วนะครับผมนะ เครื่องเงียบมากนะครับ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะที่เป็นลายใหม่จะเป็นตรงนี้นะครับใส่ตะกร้าไปก็ไม่บังนะครับมองเห็นอยู่นะครับจะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่นะครับตรงนี้ก็เป็นลายใหม่เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นดิสหน้านะครับนี่ปั๊มดิสสีทองนะฮะกระบอกโช้คสีดำนะล้อแม็กก็เป็นสีดำนะฮะขนาดยางหน้านี่เจ็ดสิบนะฮะทับเก้าสิบนะฮะขอบสิบเจ็ดนิ้ว ก็เป็นยางแบบธรรมดาอยู่นะครับนี่ฮะยังไม่เป็นยางเรเดียนนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ เครื่องนี้เงียบนะครับผมฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับเป็นระบบหัวฉีดนะฮะ พี จี เอฟ เอฟ ไอ นะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเติมลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหก กิโลนะฮะก็คือประหยัดสุดนะฮะในรุ่น Honda นะปัจจุบันนะครับก็จะเป็นตัว เวฟร้อยสิบนะฮะตัว สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะฮะ ประหยัดมากนะครับลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหก กิโลนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงตัวนี้ก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เพื่อนๆพี่ๆนะฮะก็ออกรถกันเยอะนะฮะในช่วงเปิดเทอมอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางคนก็ออกให้ลูกให้หลานนะครับบางคนก็ออกใช้เองนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็จะมีตัวหนึ่งร้อยสิบนะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะตัวท็อปสีน้ำเงินตัวนี้มาแนะนำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะออกรถแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับก็ สามารถดูคลิปตัวนี้นะครับแล้วก็เอาราคาไปสอบถามแล้วก็ไปเทียบในเขตพื้นที่ ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับผมนะฮะ เนี่ยสวยนะครับลายใหม่นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับลายใหม่ตัวนี้นะครับ แต่รถเพิ่งผลิตมานะครับผมนะฮะรถเพิ่งเปิดตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถไม่เยอะด้วยนะครับถ้าใคร จะเอาก็ต้องจองนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กนะขายดีมากนะครับช่วงโปรโมชั่นตัวนี้นะฮะ ส่วนเงินผ่อนนะฮะตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะออกรถได้เลยนะฮะส่งงวดก็ส่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าส่งยาวสุดนี่สี่สิบแปดงวดนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากเพิ่มเงินดาวก็ได้นะครับดาวสูงๆนะฮะส่งสั้นๆนะดอกเบี้ยก็จะได้น้อยนะครับ สมมุติว่าเราดาวสักสองมือนะส่งสักปีหนึ่งนะฮะ ดอกเบี้ยก็จะไม่ไม่มากนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยก็ปรับลงนะฮะจาก หนึ่งจุดห้าเก้า ตัวนี้ก็เหลือ หนึ่งจุดศูนย์หก หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าเงินผ่อนก็ได้นะครับทางร้านของเรานี่ขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับผมนะสนใจถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ